แกกระเป๋าใหม่สวยไหม
อุ้ยซื้อมากี่บาทอะสวยมากเลยอะมี
เออสวยมากเลยอะ
ไม่รู้แม่ซื้อให้ของขวัญวันเก
ถ่ายรูปลงเฟซก่อน พี่ขอิถ่ายรูปลงเฟซก่อนนะอืม
ด
ไปถ่ายบ้างถ่ายบ้างอวดอวดอวด
อืม เออสวยอะ
ลงอินสตาแกรมนี่ลงเฟซลงอินสตาแกรมก็ได้จ้ะ ในเฟซไม่ได้ญาติเยอะ พรุ่งนี้แกไปไหนดีอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ วันนี้นะ ไปหาผู้ชายหล่อๆหล่อ
หล่อมากนะ
เฮ้ย
ตัวอะไร ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูดิ
เหมือนลิงเลย
ลิงลพบุรีเปล่า
เราไปเล่นละครลิงเราไปเล่นละครลิง
เฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ยถ่ายรูปลงเฟซเลยถ่ายรูปเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
ปากแดงมากเลยดูดิ
แชะแชะ
เออดิ
ส่งรูปโพสต์ว่าอะไรดีแฮชแท็กก่อนละกัน
อุ้ย
แฮชแท็ก
แฮชแท็ก ลิงลพบุรี
แฮชแท็กลิงลพบุรีค่ะ
ละครลิงค่ะ
แฮชแท็กละครลิงค่ะ
ไฟใหญ่มาก
แฮชแท็กไฟใหญ่มากค่ะ
ดำดำ
ดำ
ดอทคอม
ดอทคอม
อันสุดท้ายแล้วกันนะแฮชแท็กดำ ดอทคอม สติกเกอร์ลิงสองตัว
เพิ่มเลย
เรียบร้อยพ้นแล้วนะ
โพสเลย
พ้นเลย เฮ้ย
ดูดิ
แชร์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 
ใช่ใช่
เฮ้ยคอมเมนต์เยอะมากเลยอะด้า
อืม
คนแชร์โคตรเยอะเลย
ดูดิ
โห
นางไม่อายบ้างเลยเนาะ
ดังแน่
ข่าวนี้
ไปโรงเรียนมีแต่คนพูดถึงแน่นอนเลยอะ คือถ้านางไม่มั่นหน้าเราก็ไม่ทำ
เฮ้ยก็เขาสวยไง
แปะยิ้มชัดๆเลยเนาะ
ใช่
จับไปเล่นตรุษจีนได้เลยนะแปะยิ้มอะ
ไม่ถูกใจอะ
เฮ้ยไอ้ด้าส่งอะไรมาเราต้องเปิดดูซิ เฮ้ยอย่างงี้เราต้องส่งให้พี่เปาโลดูซะแล้วเนี่ย
เออส่งมาส่งมาส่งมาให้พี่ดู
โอเคโอเค
ผีนางดำเนาะ
ดำก็ดำ
ดูเพื่อนนางดิโอ้โห
แถมเตี้ยเตี้ยอีก
ไฟหรือจุด full stop นางทำตัวเป็นพวกแบบของฝากสระบุรีเนาะ
คืออะไรหรอ
กะหรี่ปั๊บไง แชร์แชร์เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ใช่ใช่ พรุ่งนี้มานะนางดังแน่
เออเนาะนางดังแน่นอน
พอดีว่าเพื่อนเราเยอะเราต้องส่ง แฮชแท็กลิงสระบุรี
เออ แฮชแท็กกะหรี่ปั๊บ
แฮชแท็กกะหรี่รอรอเรือ
เออเนาะ
อืมใช่
พรุ่งนี้นางดัง
ดังดังแน่
วันพรุ่งนี้ไปกินไอติมกันไหมอยากไปเฮ้ยพรุ่งนี้ลืมไปเหรอว่าเราต้องไปติวข้อสอบอ่ะ
ไป เออ
เฮ้ยเฮ้ยเจอใช่ตัวอะไรวะลิงอะเอาแปะปะ เล่นตุดจีได้เลยนุ้ย
แก้มแดงด้วย
เฮ้ยเห็นเห็นนิวกับเปาโลนิวกับเปาโล
นิวไฟเตี้ย
อะไรอะไรนี่ไอ้ไฟ
เตี้ยที่โผล่
เนี่ยของฝากสระบุรีเลย
อะไรอ่ะ
กะหรี่ปั๊บ
ภาคเหนือเขาปลูกอะไรปลูกเชอรี่ ไปเถอะไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ดูลิง
มันด่าหนูอ่ะ เมฆหน้าตาฉันไม่เหมือนลิงลพบุรีขนาดนั้นเหรอ
ไม่เหมือนอะไรนะน่าจะเหมือนปลาดุกเชิญเขื่อนมากกว่านะแล้วไฟชิ้น ใหญ่มากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไฟเธอก็คล้ายเหมือนจุด full stop เท่านั้นเองแหละ
มีแต่คนละเมิดสิทธิเรา โรงเรียนนี้ไม่อยากอยู่แล้วเราไปกันดีกว่า
ไปเถอะ